ฝันว่ากินข้าวทำนายว่าในช่วงนี้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับธุรกิจการค้าขาย และหน้าที่การงานจะได้รับโอกาสในการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศ เลื่อนขั้น มีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น ฝันว่ากินข้าวเหนียวทำนายว่าเป็นความฝันที่ดี ชีวิตจะมีความสุขสำราญ ไม่มีปัญหาใดๆมาทำให้เดือดเนื้อร้อนใจ ใครอยากมีบุตรก็จะสมหวังดังปรารถนาฝันว่ากินข้าวกับเพื่อนทำนายว่าจะได้รับโชคลาภ และมีความสุขกับการทำงานจนบางครั้งปัญหาสุขภาพอาจมาเยือน ต้องหาเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อนเสียบ้าง ส่วนใครที่มีคนรักอยู่แล้ว ต้องหันมาดูแลใส่ใจให้มากขึ้น อย่าทุ่มเทเวลาให้กับการทำงานหรือเพื่อนฝูงมากเกินไป จนลืมดูแลคนใกล้ตัวฝันว่ากินข้าวกับครอบครัวทำนายว่าเป็นช่วงที่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ และคุณต้องเป็นคนแบกรับค่าใช้จ่ายต่างๆด้วยตัวเอง ทำให้มีปัญหาความเครียดหรือบางครั้งมีปัญหาไม่เข้าใจกันระหว่างคนในครอบครัว ก็จะทำให้ผิดใจกันได้เช่นกัน ควรระงับสติอารมณ์ ไม่ปะทะคารม หรือมีปากเสียงกับใครในช่วงนี้ฝันว่ากินข้าวอร่อยมากทำนายว่าในเร็วๆนี้จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือในบางเรื่อง คุณต้องพิจารณานิสัยใจคอให้ดีว่าเหมาะสมแก่การช่วยเหลือ หรือให้การสนับสนุนหรือไม่ ส่วนใครที่กำลังทำธุรกิจ ช่วงนี้ก็มีสัญญาณที่ดี เริ่มมีกำไรเข้ามา ทำให้เพลิดเพลินกับการทำงานและหารายได้ งานและหาราย